โอ๊ยโอ๊ย
ขอโทษนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเก็บนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ได้คุณเนี่ยผมแย่แน่ๆเลย
ยินดีค่ะ ว่าแต่ทำไมคุณถือเงินเยอะจังเลยอะคะ
อ๋อ พอดีว่าผมจะเอาเงินสดไปซื้อบ้านนะครับ
โอ้ซื้อเงินสดเลยเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ
ว่าแต่จะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าผมจะชวนคุณไปกินข้าวอ่ะ ผมอยากขอบคุณที่คุณช่วยผมอ่ะ
แค่ช่วยเก็บเงินเองนะคะ ต้องเลี้ยงข้าวเลยเหรอคะ
จริงๆว่าผมจะชวนคุณไปกินข้าวอะครับ เพราะว่าเห็นคุณเป็นคนสวยอ่ะ ไม่ทราบว่าคุณจะรังเกียจไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
งั้นผมขอถามอะไรอีกอย่างได้ไหมครับ คุณโสดหรือเปล่า
โสดค่ะ
อ๋อ งั้นดีเลยครับ มันมีร้านอาหารหรูๆอยู่ใกล้ๆนี่เอง งั้นเดี๋ยวเราไปทานกันดีกว่าไหมครับ ฝนจะตกด้วยครับ
ได้เลยค่ะ นำเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ลูกค้ามาสองท่านใช่ไหมครับ เมนูครับ
เฮ้ย นี่พี่บอลมาทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ๊ยทำยังไงดีเนี่ย ถ้าโดนจับได้ว่านอกใจอ่ะ ต้องแย่แน่ๆเลย
แล้วมีอะไรแนะนำบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อตอนนี้นะครับทางร้านเรานะครับมีเซตนี้แหละครับเมนูยอดฮิตอาหารไทยครับเซตนี้ขายดีมากๆเลยครับ
งั้นผมเอาเซตนี้เลยครับ
ได้ครับ
คุณครับ เอาอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อครับ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
คุณคะ ฉันว่าเราย้ายร้านกันดีกว่าไหมคะ
อ๋อ ผมว่าไม่น่าทานแล้วเหรอครับ สั่งอาหารไปแล้วอะ เออคุณดูแปลกๆนะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เซตอาหารมาครบแล้วนะครับ
ครับผม
ชุดฉัน
บิว
นี่คุณรู้จักกันด้วยเหรอครับ
รู้สิครับ นั่นแฟนผมแล้วเขามาทานข้าวคุณได้ยังไงเนี่ย
เออ ไม่ใช่นะคะ
ทำไมคุณพูดงั้นน่ะ นี่คุณนอกใจผมมากินข้าวผู้ชายคนอื่นใช่ไหม
นี่คุณพูดอะไรเนี่ย ฉันไม่รู้เรื่อง
นี่ผู้หญิงเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักกับคุณอ่ะเขาไม่ได้เป็นอะไรกับคุณ คุณไม่ได้ยินเหรอ
เขาโกหกนี่บิวทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
อ่ะ200,000พอไหม ผมจ้างให้คุณอ่ะเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ซะ
นี่คุณ บิว เพราะแบบนี้ใช่ไหม เพราะเขารวยใช่ไหม คุณถึงได้นอกใจผมอะ
เป็นแค่พนักงานอ่ะพูดจาแบบนี้กับลูกค้าได้ไง ระวังจะถูกคอมเพลนนะครับ
นี่บิว คุณจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ถ้าคุณจะเอาแบบนี้เราจบกัน ส่วนคุณ เงินคุณนะเก็บไว้เถอะ ผมมีศักดิ์ศรีพอ
ช่างมันเถอะคุณ ผู้ชายแบบเนี้ยไม่เหมาะกับคุณเลยสักนิดอะ
คือ
คือผมไม่สนแล้วนะครับว่าคุณจะเคยคบใครมาบ้างอะ แต่แค่คุณให้เกียรติมาทานข้าวกับผมเนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ
ค่ะ
ทานข้าวกันดีกว่าครับ
ค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเช็คบิลหน่อยครับ
ทั้งหมด 3,990 บาทค่ะ
ผมจ่ายเป็นเงินสดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ครับ5,000ไม่ต้องทอนที่เหลือเนี่ยผมให้ทิป ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ ต้องโอนจองก่อนเหรอครับ ครับผมได้ครับ สักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
เอ้า นี่วงเงินเต็มเหรอเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีนายหน้าที่ผมจะมาซื้อบ้านนะครับเขาบอกว่าให้ผมมาโอนจองก่อนเพราะว่ามีลูกค้าที่รอซื้อบ้านเหมือนกับผมอะ แต่พอดี วงเงินผมมันเต็มมาดิครับมีแต่เงินสดอะ
อ๋อ
ทำไงดีเนี่ย คุณบิวครับจะเป็นไรไหมครับถ้าผมรบกวนให้คุณบิวเนี่ยโอนจองให้ผมก่อน แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเงินสดคืนให้คุณบิวทีหลังนะครับ
เอ่อ ฉันเหรอคะ แล้วต้องโอนเท่าไหร่อะคะ
50,000นะครับ
50,000
เอางี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมให้พิเศษคุณเพิ่มไปอีก10,000 บาทรวมแล้วก็น่าจะเป็น60,000นะครับถือซะว่าเป็นค่าเสียเวลาที่คุณโอนเงินมาช่วยผมอะ เดี๋ยวผมให้เป็นเงินสดนะครับ
60,000เหรอคะ
ใช่ครับ
ก็ได้ค่ะ แล้วจะให้ฉันโอนไปบัญชีไหนดีคะ
อ๋อบัญชีนี้เลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ อันนี้ครับ60,000ตามสัญญา
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปคุยโทรศัพท์สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมมา
ค่ะ
โห นี่เขาไว้ใจเราขนาดที่ให้เราเฝ้ากระเป๋าเงินเขาเลยเหรอเนี่ย โอ้ย
บิวผู้ชายคนนั้นไปไหนละ
เขาไปคุยโทรศัพท์อะมีอะไรปะ
รีบตามไปเร็ว
ค่ะ เดี๋ยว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 มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
ก็เนี่ยมันเงินปลอม
ฮะ เงินปลอมเป็นไปได้ไงเป็นไปไม่ได้อะ
มันเป็นไปแล้ว เครื่องที่ร้านเนี่ยตรวจนับไม่ได้เลยอะ แล้ว เราลองสังเกตดูแล้วนะมันก็เป็นเงินปลอมจริง
พี่ไม่เจอสงสัยมันหนีไปแล้วแน่ๆเลยอะ
เป็นไปไม่ได้อะ
งั้นรีบไปโทรหาตำรวจเลย
พี่หยิบกระเป๋าให้ฉันที
อ๋อ
โอ๊ย หายไปไหนแล้วเนี่ย ฉันว่า ต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยอะ
มันคงหนีไปแล้วแหละ พี่ว่าบิวโดนต้มมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ เงิน50,000ของฉัน เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน เงินปลอมนี่หว่า เฮ้ย นี่ก็เงินปลอม นี่ก็เงินปลอม นี่ ฉันโดนหลอกเหรอเนี่ย โอ้โห เงินฉัน
ก็ว่าแล้ว คนบ้าเลยจะพกเงินสดมาโชว์คนอื่นเขาขนาดนี้
ถือหน่อย เปิดไงเนี่ยโอ๊ย
และไอ้นั่นก็ไม่อยู่เปิดด้วย ได้แล้ว
เฮ้ย นี่ก็เงินปลอม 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 ฉันโดนหลอกเหรอเนี่ย โอ้โห
ก็ว่าแล้วคนบ้าเลยจะพกเงินสดมาโชว์คนอื่นเขาขนาดเนี้ย นี่บิว นี่คุณจะไปไหนเนี่ย
ฉันก็จะไปโรงพักไง
จ่ายค่าอาหารมาก่อน 3,990
พี่บอล นี่พี่ยังจะมีกระจิตกระใจมาทวงค่าอาหารฉันอีกเหรอ
ก็ช่วยไม่ได้ บิวเชื่อเขาเอง แล้วบิวเป็นคนพาเขามาในร้านอาหารเนี่ย ร้านอาหารเสียหายบิวก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ
พี่บอลนี่พี่ยังจะมาซ้ำเติมฉันอีกเหรอพี่ไม่เห็นใจฉันบ้างเหรออย่างน้อยเราก็เคยคบกันอะ
เลือกผู้ชายผิดอะชีวิตมันก็บัดซบแบบนี้แหละ
พี่บอล
สแกนมา
โอนแล้วพอใจยัง
เดี๋ยว รอผมแป๊บนะครับว.1เรียกว.2ผมขอทราบรูปพรรณสันฐานที่ผู้เสียหายแจ้งเข้ามาอีกทีนะครับ
ว2เรียกว1คนร้ายสูงประมาณ 175 เซนติเมตร ใส่สูทสีกรม ใส่เสื้อในสีดำ ใส่กางเกงสีดำ เจาะหูข้างซ้าย มีหนวด รูปร่างผอม
เป๊ะเลย เดี๋ยว จะรีบไปไหนอ่ะ พี่ว่าเราไปคุยกันต่อที่โรงพักดีกว่านะ
อ๋อคุณตำรวจครับคือผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับผมไม่ได้ไปหลอกใครทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวรอผู้เสียหายมาชี้ตัวเดี๋ยวก็รู้ ไป
เอ้ยนี่เธอเป็นใครอ่ะแล้วสนุกอยู่ไหนอ่ะ
สนุกจ้าสนุก
เฮ้ย นั่นเสียงสามีสนุกหรือเปล่าน่ะ
ก็ใช่นะสิ
เฮ้ย รีบเก็บมาให้ฉันหน่อยเร็วเร็ว นะ
โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
สนุกจ้า
เอ้ย
บิว
เฮ้ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว แต่นี่ มันเตียงของฉันเลยนะ
คุณอุ้ยคะคุณอุ้ยฟังบิวอธิบายก่อนได้ไหมคะ
เอาละ ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นน่ะเธอสองคนเนี่ยรีบใส่เสื้อผ้าซะแล้วลงไปรอฉันข้างล่าง ว่าแต่นายชื่ออะไร
เบครับ
อ๋อ นายเบนะงั้นเอางี้ เดี๋ยวฉันจะลงไปรอพวกเธอสองคนข้างล่าง โอเคนะ
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ใช่ แต่ว่าคุณต้องลงไปบอกความจริงกับคุณอุ้ยนะ
ได้ ฉันจะบอกความจริงกับเขาทั้งหมดเลย สนุกเนี่ยเขาเคยบอกฉันว่าเขาไม่มีความสุขกับชีวิตคู่นี้เลยอะ แล้วสนุกอะก็ยังบอกอีกด้วยนะว่าเขาอยากหย่ากับสามีอะ ขอร้องล่ะเธอบอกเขาไปได้ไหมว่าฉันเป็นแฟนเธออะโอเคไหมตกลงนะ
ก็ได้ค่ะ แต่คุณต้องสัญญากับฉันนะคะ ว่าคุณจะบอกความจริงกับคุณอุ้ยทั้งหมด
ได้ฉันสัญญา
งั้นเราลงไปข้างล่างกันเถอะค่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันใส่เสื้อผ้าก่อนนะ
ค่ะ คุณอุ้ยคะ คุณอุ้ยคะ ก่อนที่คุณอุ้ยจะพูดอะไรกับฉันนะคะ คือฉันอยากบอกคุณอุ้ยว่า ฉันขอโทษนะคะ คือฉัน
ฉันเข้าใจ
คุณอุ้ยเข้าใจจริงๆเหรอคะ
ใช่ ฉันเข้าใจ เพราะฉันเนี่ยก็เคยทำแบบนี้เหมือนกัน
งั้นก็แสดงว่าคุณอุ้ยไม่ไล่ฉันออกใช่ไหมคะ
ไม่ แต่เธอต้องรับปากฉันก่อนว่า เธอจะไม่ทำแบบนี้บนเตียงของฉันอีก
ค่ะ ฉันสัญญาค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
นี่มันอะไรกันนะคะอุ้ย
สนุก คุณต้องไม่เชื่อแน่ๆเลยอะว่าเกิดอะไรขึ้นอะ
อะไรเหรอคะ
ก็บิวสิ เขาพาแฟนมานี่ไง
แฟนเหรอ
ใช่ นี่ไงเบแฟนบิว
สวัสดีครับคุณนายสนุก
เอ้ย ตายแล้วนี่บิวทำไมเธอถึงกล้าทำแบบนี้ หน้าไม่อายจริงๆเลยนะ
ไม่สนุก คุณฟังผมนะ คนเป็นแฟนกันน่ะเขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ คุณจำสมัยตอนที่เราคบกันใหม่ๆได้ไหม
อะไรนะคะ
คุณจำได้ไหม ที่เราแอบไปทำอะไรกันบนหลังรถกระบะพ่อคุณไง
คุณอุ้ยคะ ฉันต้องขอโทษอีกครั้งนะคะ และฉันก็สัญญาว่านี่จะเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
หยุดนี้นะบิว ทำไมเธอต้องโกหกฉันด้วย
โกหกอะไรเหรอคะ
บิวมานี่สิ
ค่ะ
ฉันรู้นะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก นี่ไง รูปสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็นี่ รูปสัปดาห์ก่อน ส่วนรูปนี้ รูปวันจันทร์ที่แล้ว เสื้อนายนี่ สวยดีนะ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะ วันจันทร์ที่แล้วนี่ เป็นวันหยุดของเธอไม่ใช่เหรอบิว
คือ ฉัน
อุ้ยคะ นี่คุณติดกล้องวงจรปิดไว้รอบบ้านเลยเหรอคะ
ใช่ครับนี่ผมไม่ได้บอกคุณเหรอ
ค่ะคุณไม่ได้บอกฉัน
ว่าไงบิว คราวนี้เนี่ยเธอจะแก้ตัวยังไง
คือ ฉันอาศัยอยู่กับแม่แล้วก็น้องอีก3 คนที่ห้องเช่าอะค่ะ ฉันก็เลย หนีมาที่นี่
แล้วนายละเบ นายอยู่กับแม่กับน้องสาวเหมือนกันด้วยไหม หรือว่านายมีน้องชายฮะ
คือผมเป็นลูกคนเดียวอะครับ ผมอยู่หอกับเพื่อนนะ
คุณอุ้ยคะถ้าคุณอุ้ยไม่อยากให้ฉันทำงานที่นี่อะฉันเข้าใจค่ะงั้นฉันลาออกก็ได้นะคะ
เธออย่ามาพูดไร้สาระแบบนั้นสิ เธอเป็นแม่บ้านที่ดีที่สุดของฉันเลยนะ เนี่ย ฉันกับสนุกเนี่ย คุยกันว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้เธอด้วยนะ
เพิ่มเงินเดือนเหรอคะ
ฮะนี่คุณอุ้ยพูดจริงเหรอคะ
แน่นอน เธอจะได้มีเงินมากพอไปเช่ารังรักของเธออยู่ไง
ฉันดีใจนะคะที่คุณอุ้ยใจดีกับฉันน่ะแต่ฉันคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่เป็นไรเลยฉันขอบคุณเธอมากนะเธอเนี่ยทำให้ฉันสบายใจขึ้นเยอะเลยเพราะตอนแรกที่ฉันคิดว่าผู้ชายที่ฉันเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย จะเป็นผู้ชายของสนุกซะอีก
อะไรนะคะ ทำไมคุณถึงคิดอย่างนี้อ่ะ ฉันไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน
คุณรู้ไหม ว่าผมไม่ชอบคนโกหก
ค่ะฉันรู้
นี่เธอโกหกฉันครั้งที่สองแล้วนะบิว
ฉันสัญญานะคะว่าฉันจะไม่โกหกอีกแล้วอะ
ดี ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันไปหยิบเงินมาให้เธอ
ดีมากบิว เธอทำได้ดีมาก เดี๋ยวฉันจะให้เงินพิเศษกับเธอเอง
แล้วนี่คุณสนุกจะไม่พูดความจริงเหรอคะ
พูดสิ
ความจริงอะไร
เฮ้ย ทำไมเงินฉันเหลือแค่นี้อ่ะ เงินฉันหายไปไหน
นี่บิว เธอยอมรับผิดไปนะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง
บิว ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าฉันไม่ชอบคนโกหกอะ นี่เธอเอาเงินฉันไปใช่ไหม
คุณอุ้ยคะ คุณอุ้ยคิดว่าบิวเอาเงินไปเหรอคะ
ถ้าไม่ใช่เธอเอาไปแล้วจะเป็นใคร ขนาดผู้ชายเนี่ยเธอยังเอาเข้ามาในบ้านแล้วจะให้พวกฉันเชื่อได้ไงว่าเธอไม่ได้เป็นคนขโมยเงิน
แต่นั่นมันขโมยนะคะ ฉันไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนค่ะ
เธอเลิกโกหกหน้าด้านๆได้ละ
เบ นายบอกมาสิ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เป็นแฟนกับบิลหรอกนะครับ แต่ผมกำลังแอบคบอยู่กับภรรยาของคุณอยู่อะ ที่บิลเขาต้องทำไปแบบนั้นอะก็เพื่อที่จะปกป้องภรรยาของคุณอะ บิลอะเขาเป็นคนซื่อสัตย์มากนะครับเขาไม่คิดที่จะขโมยเงินคุณอะ
ไม่จริงนะคะอุ้ย ฉันสาบานได้ว่าฉันไม่เคยเจอหน้าผู้ชายคนนี้มาก่อนเลยค่ะ
ที่รักเรายอมรับความจริงเถอะนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะความจริงอะไรของแกแค่ฉันคิดว่าฉันต้องนอนกับแกเนี่ยฉันก็จะอ้วกแล้ว อุ้ยคะฉันว่าเรารีบแจ้งตำรวจเถอะค่ะเรื่องนี้จะได้จบๆสักที
ผมไม่เอาเรื่องตัวเองอะ มาประจานต่อหน้าตำรวจหรอกนะ
จริงค่ะ เดี๋ยวนะ นี่คุณหมายความว่ายังไงอะ
ก็หมายความว่า ถึงเวลาที่คุณต้องเก็บของออกจากบ้านนี้แล้วนะไง เพราะผมรู้เรื่องชู้ของคุณมาตั้งนานแล้วแค่ผมไม่คิดว่าบิลเนี่ยเขาจะมาเห็นก่อนก็เท่านั้นเอง
อุ้ยคะ ฉันขอร้องแหละคุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
ทำไมผมจะทำไม่ได้ ยังไงผมก็จะทำ คุณออกจากบ้านผมไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
ไม่นะอุ้ย
ออกไป เดี๋ยวนี้เลย ไป
เออ ก็ได้
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ย ผมคิดว่า สนุกเนี่ย เขาจะรักผมจริงๆอะ
นี่ฉันจะบอกอะไรนายให้นะ ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาไม่เคยรักใครนอกจากตัวเอง ฉันว่านาย ออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ เดี๋ยวนี้เลย ออกไป โถ่ย
ฉันขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่า เรื่องเงินน่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนเอาไปจริงๆนะคะ
ฉันรู้ ว่าเป็นฝีมือของสนุก ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ไม่รู้จักพอเลยจริงๆ
ฉันเสียใจด้วยนะคะคุณอุ้ย แล้วฉันก็ขอโทษคุณอุ้ยอีกครั้งสำหรับเรื่องทั้งหมดอะค่ะ
ไม่สิ ฉันน่ะ ต้องขอโทษเธอมากกว่า ขอโทษที่กดดันเธอ ฉันแค่อยากรู้ว่า เธอ จะปกปิดเรื่องพวกเขาอะ ได้นานแค่ไหน
ฉันรู้ค่ะ แต่ฉันขอโทษคุณอุ้ยจริงๆนะคะ คือคุณสนุกอะเขามีเมตตากับฉันมาตลอด ฉันเลยไม่อยากพูดเรื่องของเธอ อยากให้เธอเป็นคนพูดเองมากกว่าค่ะ
พอพอเลย เพราะเธอเป็นคนจิตใจดีเกินไป เป็นคนใจอ่อนเกินไป คนอย่างสนุกอ่ะ ไม่สมควรได้รับมันหรอก เอาเป็นว่า เธอ ลืมเรื่องนี้ไปซะ
แต่ฉันก็อยากขอโทษคุณอุ้ยอยู่ดีนะคะ
ช่างเถอะ โชคดีแล้ว ที่เธอเป็นอย่างนี้ ยังไงซะเนี่ย ความจริงก็ต้องเปิดเผย มันจะช้าหรือเร็วเนี่ย ก็เท่านั้นเอง